สวัสดีครับ วันนี้เราออกจากบ้านอีกแล้ว เพื่อไปซื้อของ ที่ตลาดย่าโม ระยะทางอยู่ที่ประมาณ สิบกว่าโล สิบสอง สิบสามโล ประมาณสิบสามโล เพราะจากนี่ไปบขสใหม่ประมาณเจ็ดโล เจ็ดโล แปดโล แล้วจากบขสใหม่ไปตลาดย่าโมอีก ประมาณสองโลเกือบสามโล แยกเจ้าหอ เออใต้สะพานนี่มันเย็นร่มดีเนาะ เออ น่าอยู่นะใต้สะพานนี่ ใครอยากอยู่เบื้อง มาเลยเด้อใต้สะพานอย่างเย็น What the fuck? ไป อ๋อ รถลิเวอร์พูลนะเนี่ยคันนี้ สี่สองแปดเนี่ย โลโก้ลิเวอร์ด้วย ปาติโต เท่จังเพิ่งติดแชมป์ <laughs> ไฟแดงไฟเขียว ข้างหน้าไฟแดง คาดว่าน่าจะถึงแล้วด้วย คาดว่าน่าจะถึงแล้วด้วยโอ้ย ไม่เอาละครับ ตัวอ้วน ตอนนี้เป็นหมูแล้ว เป็นหมูอุดอุด ไปแล้วไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้วไปเลย ลูกระนาดมีลูกระนาดอันหนึ่งเห็นไหมโอ้โห หลุมมันเล่อเลย โอ้โหไปเลยแซงแซงแซงมาเฮ้ย โอ้โห แซงแซงแซง แซงไม่อยู่ ชุดไม่อยู่ โอ้โหเฮ้ยโยโอ้โหโย ฟ้า หนึ่งสี่สองหกมึงรีบไปไหนแซงซ้ายเลย อันตรายนะเว้ย กรุงเทพหนึ่งสี่สองหก ใจเย็นไอ้นาย What the fuck? ใจเย็นโอ้ ปั๊บปิดทับ เอา ออกมาไง อย่านะเว้ย รถแรงนะเว้ย เออ ซ้ายขวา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 ยาวขวายาวโอ้โห โล่ง แดง อะไรนะ สาดทำไม โอ้โหเขียวแล้วเว้ย โอ้ยเยอะ นะ ไฟเขียวแล้วนะ ขอร้อง เอาน้อง ซ้ายเว้ยเข้าซ้ายแล้วใกล้ถึงตลาดย่าโมแล้ว ชิดซ้ายเลย ตลาดย่าโม มาซื้อลูกชิ้น ไปไหนเนี่ย หืม จอดตรงไหน โอ้แสงรถไอติมเว้ยว้าวว้าว ภูมิใจจริงแซงรถไอติมได้ฮ่าฮ่าฮ่า เลี้ยวขวา เข้าตลาดย่าโม
ว้าว
ถึงแล้วครับตลาดย่าโม แล้วเราก็จะจอดร้านห้าศูนย์ห้า แวบ เรียบร้อยถึงที่จุดหมาย ตอนนี้เราต้องเข้าไปซื้อของกัน โอเค เรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไปคือตลาดสุระนคร ไปดูกระหล่ำ สถานีต่อไปตลาดสุระนคร เฮ้ย ไฟแดง ไฟแดง เขาออกเลย ไฟแดงเลย เขาออกเลย ถึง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  ถึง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  ทาง ไปเลยเขียว นั่นนั่นนั่น อ้าวไป ตลาดสุระนคร เออตึกมันสูงดีแท้ จองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โห โคตรถูก สุดเลย แกนฟิเลโน่กินเว้ย แกนฟิเลโน่กินเว้ย รอสัญญาณเลย รอผ่าไฟแดงเว้ย มาให้รอสัญญาณ เฮ้ย รอสัญญาณเว้ยเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟโอ้สองเออสาม เฮ้อ รอสัญญาณรอสัญญาณ แล้วซ้ายรอสัญญาณ สาม สามคันเมื่อกี้ หลุด หลุดไฟแดงไปสามคัน เออ ติดสองแถว เออ ออกไหมออกไหมลุงลุงออกไหมลุงลุงลุงโอ้ ผมก็รอลุงเนาะ ลุงก็ไม่ออกผมเลยต้องไปก่อนแล้ว ไปได้ไหม ไปได้ไหมมอไซค์ไหม มอไซค์เอาของตัวไว้ก่อน ห้ามห้าม มัคคลามัคคลามัคคลา ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย อืม อืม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  อืมติดอะไรเนี่ย รถสวนก็ไม่มี มีแต่รถตลาดสุดละ คิดว่าจะมีรถสวน สวนลำไยนี่ไอ้นาย นี่แหละเขาถึงให้มาตลาดสุระเพื่อเอามอเตอร์ไซค์มาโอ้ นางนี่ รถคันยังใหญ่คนตัวนิดเดียว จะเลี้ยวไปไหนเนี่ย เลี้ยวเหรอ เขาเลี้ยวเหรอนี่ เลี้ยวใช่ไหม เลี้ยว โหตรง นี่แหละคือตลาดสุรนคร รถโคตรติด ถ้ามาช่วงเนี้ยโคตรติด รถใหญ่ไม่ต้องพูดถึง โดนแน่ๆรถติดยาวเจ็ด ไม่มีการจราจรกูอยากจะไปก็ไป ยิ่ง สำล้อเข็นผักเนี่ยโอ้โหกูขับแม่งเต็มถนนเลย น้องเจ้ากูอยากจะจอดก็จอด ไม่ยอมขยับ กูจะไปทางไหนก็ไป นี่แหละตลาดสุรนคร ถ้าเกิดใครเข้ามานี่ต้องทำใจหน่อยนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว เป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว ในตลาดรถต้องติดถ้าไม่ที่ติดไม่ใช่สุรนคร ของตลาดสุรนคร ช่องแวบ ว้าว อุ้ย ชนตุดชนตุดชนตุด
Okay. Yeah.
ชนกระจกชนกระจก ตอนนี้เราก็ออกมาจากตลาดสุรนครแล้ว เพื่อจะกลับเจ้าหอบ้านเรา
Okay. Yeah.
มันโคตรคล่องตัวเลยใช้มอเตอร์ไซค์ ในเขตโคราช น้ำปลาครับน้ำปลา รถขายน้ำปลา
Okay. Yeah.
แยกฟิกษัตริย์ ที่เรียกอีกที่ อีกอย่างก็คือแยกประโดกโคกไผ่ เป็นสี่แยกที่ใหญ่ เขียว แดง โอ้โห โอ้โห แซงไปสิ เขาชะลอตัวให้แล้วนาย นายขับเพลินเลย ชิดซ้ายเลยชิดซ้ายตลอดเลยนายเนี่ย นายขับเพลินแล้ววะ เออ เออ นายขับเพลิน นายขับเพลินไม่หน่อยนึง ถึง <laughs> รู้ทางเว้ย พอรู้ทางแล้วมาคันนี้เว้ย โอ้โห โอ้โห สิบล้อว่า อ่าฮะ เออ ได้ไงฮะ ไม่ได้ดอก ไม่ได้ดอก โอ้โห ถึงบ้านแล้ว
Wow.
สยิมกึ๋ยสยิมกึ๋ยเออเรียบร้อย การไปตลาดย่าโมมา แล้วก็แวะด้วยตลาดธุระตอนจบ แล้วก็มาถึงบ้านโอ้โห เดินทาง ปลอดภัยและสวัสดิภาพ เอาล่ะครับผมวันนี้คลิปของเราก็จบลงเป็นเป็นเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากจะชมคลิป ต่อไปก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คนดูยังไม่เท่าไหร่เลย ถึงร้อยหรือเปล่านี่ <laughs> เอาละครับจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ สยามกี